โอ้ แมวตัวหนึ่งกำลังหลับอยู่ ที่บ้านของเขาเอง Inky's Sleep ภูมิใจเสนอแมวน้อย ผู้หลับไหล อะไรของเองวะเนี่ย <laughs> สวัสดีครับก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ PJIB GAMER นะครับวันนี้นะเราก็มาในเกมอินดี้เกมหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Inky's Sleep นะครับแมวตัวนี้ก็น่าจะชื่อ Inky นั่นแหละนะแต่ว่าเป็นแมวที่หลับอยู่แล้วจะเกิดอะไรครับ ตัวนี้ผู้พัฒนาก็ยังทำเป็น demo อยู่นะโอเคเดี๋ยวเราลองเล่นกันดูครับว่าแมวสีดำตัวนี้จะยังไงวะนะไปลุยกัน โอ้โห หลอนมาเลยเหรอ เอาละเหมียวเหมียว กดปุ่มนี้เหรอโอเค ปึ๊บซูมเข้าไป ที่ตัวของแมว โอ้ ปล่อยดิอ๋อ เราก็ต้องค่อยๆซูมเข้าไปใช่ไหมกดไปเถอะนะ นึบแมวเหมียว ฉันกำลังเข้าสู่ความฝันของแกเฮ้ยไปแล้วว่ะ แมวฝันอยู่หรือ โอ้โหเฮ้ย นี่คือความฝันของฉัน โอ้ ห้องสี่เหลี่ยมแคบๆและนี่คือตัวของฉัน ฉันจะออกจากความฝันมืดดำนี้ได้อย่างไร โอ้โอ้ เหมือนแมวมันเมาว่ะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้ห้องนี้ช่างน่ากลัวแต่จะไปยังไงล่ะ ฮัลโหลทุกคน ฉันคือแมวดำ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยเสียงอะไรวะเนี่ย เฮ้ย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  อะไรใครเอา เดี๋ยวสิ โอเค ตอนนี้น่าจะปกติแล้วล่ะ ไปไหนอะ <laughs> ไปไหน ไปไหนก่อนเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มีทางขึ้นมาเฉยเลยว่ะ โอ้ต้องให้ฉันเข้าไปใช่ไหมเนี่ย แล้วตาแมวน่ากลัวมาก <laughs> มาละจ้าทุกคน ฉันคือแมวเหมียวโอ้ ยิ่งเข้ามาลึกแสงยิ่งน้อยลง เมียวเมียว โอ้โห ยิ่งลึกยิ่งมืด ยิ่งมืดยิ่งไม่มีอะไร เฮ้ยเดี๋ยวอ๋อโอเค อ่ะ นั่นมัน เหมือนจะมี ประตูโอ๊ะ อะไรวะ ตกใจ เกิดอะไรขึ้น โอ้โอ้ดูเหมือนว่าลวดตรงนั้นมันจะขาดนะ เอางี้ เราจะลองลอดตัวเข้าไปดีไหม ถ้าลอดไป เราอาจจะเจอกับความมืดที่อยู่ตรงนั้นอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย แมงอะไรอ่ะ เฮ้ยสีแดงๆ กับ เฮ้ย เฮ้ยใครว่ามนุษย์หมาป่า ไม่ใช่ ปีศาจ มันต้องเป็นปีศาจแน่ๆ โอ้โหแล้วเลือดแดงฉานเลยทำไงเนี่ย โอ้ my god เฮ้ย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  โอ้ ทำไมแมวอย่างฉันต้องมาเจออะไรอย่างนี้ด้วยวะไปได้เปล่า ฮึบเอา วิ ที่ห้องตรงนู้นมันมีปีศาจว่ะเรากลับเถอะ เออกลับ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  ว้าย ตกใจ เฮ้ย โอ้โห ดูนี่อ้อโอ้โหดีนะที่เป็นแมวการกลับตัวของเรา ยังสุดยอดอยู่โอเค ว่าแต่ว่าเอ้ยมีทางไปแต่ว่าข้างบนมีด้ายแดงว่ะ ทำยังไงอ่ะกระโดดก็ไม่ได้ชีวิต เข้ารูแล้วกัน โอ้โห รูฝั่งนี้ก็มีหน้าต่าง ไปต่อ ฮึบไม่มีทางเลือก โอ้ เฮ้ย ห้องนี้ ถ้าดูไม่ผิดน่าจะเป็น ผีเสื้อ ดักแด้ หนอนการเลียงเหรอ เข้าสู่ระยะดักแด้หนอน แล้วก็ฟักตัวมาเป็นผีเสื้อแต่มันเลียงผิดทางนะเนี่ย น่าจะมีอะไรให้แก้ปริศนาหรือเปล่า โอเค เอาละคิดว่า ต้องให้ฉันแก้ปริศนาแล้วสินะ ดึงสิ เหมียว เอ๊บ เอา วัดฮึบ เอา ทำไมอ่ะ ฮึบ อะไรวะ อันนี้ได้ไหม ฮึบ อันนี้เปล่าอ๋อเขาให้เรียงลำดับหรือเปล่า อันนี้เปล่าอันนี้มันเป็นหนอนก่อนนะ ใช่ไหม มันควรต้องเป็นหนอนก่อนปะวะ ก่อนที่เป็นผีเสื้อ เดี๋ยวไปดูห้องนู้นก่อน น่าจะใช่ ให้เรียงละมั้งเนี่ย น่าจะเป็นหนอนแล้วก็มาเป็นดักแด้แล้วก็ออกจากดักแด้เป็นแมลง นี่แล้วก็มาเป็นผีเสื้อนี่ นี่นี่นี่โอเค ปริศนาง่ายๆ 1 2 3แล้วก็กลายเป็นผีเสื้อ ใช่ไหม ฮึบนั่นไง ว่าแล้วเชียว ปริศนาแบบนี้ แมวฉลาดอย่างฉัน ง่ายๆ โอ้ มีทางไปแล้ว โอเค ฉันกำลังมาละพวก รอแป๊บ สัตว์อะไรร้อง เฮ้ย คอจะหัก ไอ้หนูกลับมาแล้วที่ห้อง เฮ้ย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  เฮ้ย อะไรวะ เอ้า เฮ้ย ด้ายแดง เฮ้ย นี่มันด้ายแดงที่ฉันชอบเล่นอยู่ที่ห้องประจำ เฮ้ย โอ้โอ อันนี้มันแมวผีหรือเปล่า ด้ายแดงของฉัน มันหลอกฉันให้ตาม ตามด้ายแดงนั้นไปสิ หยุดเดี๋ยวนี้นะ โอเค นั่นแน่กับดักเหรอวะ มีกล่องแล้วก็อัน เฮ้ย เฮ้ย ด้ายแดง อันแน่หลอกฉันให้เข้าไปในกล่องงั้นเหรอ ก็ได้ฟึบ เฮ้ยบ้าแล้วเชียว ไอ้บ้าเอ้ย รู้ทั้งรู้ว่าเป็นกับดัก แต่ก็ยังเขาเอ้ย เฮ้ย ทำไมกล่องมันใหญ่ยังเลยอะ โอ้โห แมวก็กลัวเป็นนะเนี่ย เฮ้ย อันนี้มันรอยเล็บ นี่ก็รอยเล็บ โอ้โห ลงล่างอีกแล้ว แมวกับตัวเก่ง ไม่ต้องห่วง นี่เนี่ย ไปต่อสิ เฮ้ย สัญลักษณ์ว่ะ ตรงนี้โผล่ตรงนี้ โอเค ปึ๊บ อ๋อ เข้าใจแล้ว ขึ้นได้ไหม ไม่ได้ เงยหน้าได้อย่างเดียวชีวิต กากบาทอยู่ตรงนี้ โอเค ถ้าลงตรงนี้คือกากบาท เราก็จะลงมาที่เดิม โอเค เข้าใจ เพื่ออะไร อ๋อ กระโดดเป็นแล้วเว้ย ในที่สุด เอาละ ไอ้สัญลักษณ์ขีดแบบนี้ แวบ อ่ะ เฮ้ย ถ้ามันนี้ล่ะ โอ้โห อ๋อ โดดได้ไหม ไม่ได้ โอเค สามเหลี่ยมกับรูปนี้นะ ปึ๊บ อ๋อ มันก็มีอยู่สองทางเนาะ แต่ถ้าเราลงไปเมื่อกี้มันก็จะไปโผล่ตรงนั้นใช่ไหม ทดสอบ เฮ้ย ก็ที่เดิมอ่ะ อันนี้คือสามเหลี่ยมปะวะ ลองลงไปดิ ใช่ใช่ ทดสอบเฉยๆ ทดสอบเฉยๆ ลอง โอเค ก็แค่กระโดดข้าม ไม่ลงมันก็ไม่เป็นไร เฮ้ย แต่ตัวนี้ไม่ใช่นะ ตัวนี้คือ W แต่ว่าฉันชอบทดสอบว่ะ นี่คือสามเหลี่ยม อ๋อ อันนั้นคือไปโผล่ที่เดิม เฮ้ย มีทางไปต่อว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวขอลงนี้ก่อน ไปทางต่อไม่แน่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อ๋อ ก็เอากลับมาที่เดิม จะเดินพรจริงๆ <laughs> ก็คือไม่ต้องลงรูไหนสักรูว่างั้นเถอะ แมวอย่างฉัน ไม่ต้องลงรู เอาละ มีแสงตรงนั้น แสงสว่างเว้ย โอเค ออกจากกล่องได้ เอา ไปต่อไม่ได้อะ เฮ้ย ยังไงอะเนี่ย ไปไม่ได้ กลับเหรอ ฮะ โอ้ มันไม่ได้ง่ายอย่างที่เธอคิดไว้แล้วนะ เจ้าหนู แกคิดว่ามันง่ายงั้นเหรอ แกจะดูถูกฉันมากเกินไปแล้ว โอเค ก็ได้ ก็ได้ เอาละ ต้องหาทางไปว่ะ อันนี้ ลงตรง W ได้ไหม กลับไปแก้ไขสถานการณ์ เฮ้บ ทางนี้ นี่ไง เฮ้บ เหยียบ อ๋อ เปิดประตูให้ข้า Open Sesame กลับไทยดังเดิมทีนี้ สบายละ แมวฉลาด แมวอย่างฉันไม่ได้โง่ <laughs> แมวอย่างฉันไม่ได้โง่ แป๊บ ไปเถอะ เอาละข้างหน้า ประตูเปิดเรียบร้อยทีนี้ลง วืบ โอ้โห ไอ้ลงกล่องที่เดิม เฮ้ย โอ้โห มืดอีกแล้ว ความมืดกับแมวดำ ต้องออกรูเดิมว่ะ เห็นสัญลักษณ์ไหม NW 364มีอะไรต้องสังเกตไว้นะ เล่นเกมแบบเนี้ย ยังไงล่ะเนี่ย เฮ้บ โอ้ย ต้นไม้ โอ้โห ยังไงล่ะเนี่ย ปริศนามาแล้วครับ ปริศนามาอีกแล้วน้องๆ เมื่อกี้มันอะไรวะ NW 364อะไรวะ ลืมเลย อะไรวะเนี่ย ลืมอีกแล้ว อันนี้ 5 4 สลับคืออะไรวะ อันนี้คือทางเข้าใช่ไหม 5ไม่ใช่ 4 1 2 3 4 5ไม่ใช่ ทางนี้ นี่อะไรอ่ะ หืม อ้าวคือตันแล้ว อ๋อโอเค ลองเข้าไปเฉยๆไอ้บ้ามา เดี๋ยวลองดูนะ1อันนี้คือ1อันนี้คือ2อันนี้คือ3อันนี้คือ4ใช่มันมีอยู่4อัน อันที่1ไม่ใช่5อันที่4ลองเข้าอันที่1ดูไหม เฮ้ยนั่นไง มันหล่นออกมาแล้วว่ะ แล้วมันก็จะไปอยู่อันสุดท้ายใช่ไหม ฮึบนี่ไงเจอแล้ว ออกมาออกมา และ เฮ้ย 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 ตัวอะไร ขอดูหน้าหน่อยเฮ้ย ไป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 ฮึบเฮ้ยหลบได้ไหม เฮ้ยหลบปุ๊บ โอ้ยอย่าทำฉันตัวอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ดวงตา อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันไปแล้ววะ เงียบเงียบนะ ไปจริงไหมโอ้โหหางโผล่มาด้วย ไอ้หนู ออกมาออกมาออกมา ออกมาลูก ยังไงเนี่ย เราต้องค่อยๆไปไหม มันไปยังวะ เอาเฮ้ยไปไม่ได้ คือยังไงอะ เฮ้ยได้ยินเสียงเดินไหม ฮึบเข้าแล้วซ่อนก่อนละ ฮึบ นี่ไงมันมาอีกแล้วบอกว่า อ๋อเสียงมันมาว่ะเฮ้ย ไปแล้วมั้ง เสียงเงียบไปแล้ว ฮึบซ่อนก่อน มันน่าจะเดินอยู่แถวนี้ เงียบไปแล้ว เราค่อยๆไปดีกว่า นั่นไง โอเคไอ้ปีศาจ แกคิดว่าจะทำอะไรฉันได้งั้นเหรอ เฮ้ย ยังไงแล้วเนี่ย สัญลักษณ์ตัวนี้ ปึ๊บลงไปข้างล่างโอ้โหเอาอีกแล้วว่ะตัว N เหรอ ทางนี้ไม่มีสัญลักษณ์ใดๆตัว N ลงไปสิ ฮึบ โอเค โอ้เวรกรรมโอ้โหตัวนี้ ฮะ โอ้ เดี๋ยวนะ เกสามเหลี่ยม แปลงนี้สิ อ้าวเฮ้ย โผล่เหยียบ อ้าว อ๋อเราจะต้องไปที่กล่องข้างบนใช่ไหมโอเค กล่องข้างบนงั้นเหรอวะ เอาได้ฮึบลงมาที่สามเหลี่ยม ตามมันไป ฮึบ ตามมันไป เฮ้ย เอาเฮ้ยหายวะ นี่ไง มันหลอกเราตามเปล่า นี่ สามเหลี่ยม โอเคฉันว่าแกหลอกฉันแล้วแหละอ๋อเข้าใจแล้วมันต้องจับมันให้ได้เข้าใจ ถ้าไม่เชื่อเองแล้ว สามเหลี่ยมโอเค นี่ไง อ๋อแต่ว่ามันจะกันเราอย่างนี้ใช่ไหม ซึ่งเราจะต้องไปเหยียบข้างล่าง โอเค ไปที่สามเหลี่ยมก่อนเราต้องดักไอ้ของมันให้ได้ เราไม่ไปเราต้องไปดักมัน ตัว N ฮึบ ค่าฉลาดพอ อ้าวอ๋อตรงนี้โอเคเฮ้ยเดี๋ยวสัญลักษณ์อะไรวะ U2 หลอกมัน ให้มันกระโดดไป หลอกมันให้มันกระโดดไปเสร็จปุ๊บ เข้าใจแล้วหลอกมันให้มันกระโดดไปแล้วเราก็กลับมาทางนี้ ไปไล่มัน เฮ้ยไอ้บ้าเอ้ย กลับมาทางนี้ถูกไหมเนี่ย เอามันไปไหน มันไปไหนแล้วไอ้ด้ายแดง เออนี่ไง เออหลอกมันได้สำเร็จแล้วไอ้บ้าเออนี่ไง แกเหยียบแล้วแกก็ถูกจับไปแล้วไอ้บ้าเอ้ยนี่แหละเอาเลยทีนี้เราก็ไปเข้าประตูนั้นเออฉลาดฉลาดฉลาด อันนี้ไม่ใช่นี่หว่าไม่ใช่ทางนี้ ลงไปทางนู้น เริ่มงงว่ะ เออ งงทางต้องฝั่งนู้น เออมาฝั่งนู้นต้องฝั่งนู้น อ่ะโอเค เหยียบแล้วไงวะ อ๋อประตูนี้เปิดเรียบร้อยไอ้ด้ายแดงอยู่ตรงนั้นไปตลอดชีวิตเถอะเว้ย ไปละปึ๊บ นี่ ผ่าน ทางผ่านฉลุย ฮึบโอ๊ะ เฮ้ยมันไม่ใช่นี่วะ อันนี้มันที่ด้ายแดงอยู่ ตู หาทางไปไม่มีเอออะไรวะ เอออะไรวะ โอเคลงตรงนี้เออ ตรงตัวเอ็นเออไปผ่านกันสักทีพวกเรา ในปึ๊บ เอาละ ด้ายแดงลาขาด แกกับฉันไม่ต้องเจอกันชาตินี้ เอาละความมืดอีกแล้ว เสียงอะไรเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย มันเงียบยัง What เฮ้ย อ๋ออ๋อไฟดับดับติดติด What ที่นี่คือที่ไหน มีแต่ลูกตาชั้นที่โผล่ออกมาอย่างเดียว อ้าว เฮ้ย เดินไปก็จะเจอ สองแล้วนะ และ ไกลมาก ฮึบ อะไรวะ เฮ้ย เหมือนวนที่เดิม เดี๋ยวหนึ่ง มันจะมีสั้นกับยาวว่ะ เฮ้ย ตกใจ เฮ้ยไอ้ใครจับฉันเลยโอ้ย โอ้ย เฮ้ย โอ้ยตกใจตื่น ฝันร้ายนั่นเอง ฝันร้ายของแมวดำ เฮ้ย เอ้า เฮ้ย อะไรวะ ทำไมโผล่เงี้ย โอเค โอเค พอเข้าใจแล้ว อันที่หนึ่งเว้ย และถ้าเรากลับไป อ๋อ ฉันต้องไม่ตื่น กลับเข้าที่เดิมได้ไหม อ๋อ ไม่เข้า ไปก็ไปอ่ะ แต่ว่า ฉันก็จะเจอแบบเมื่อกี้อีกดิ นั่นไง เฮ้ย เฮ้ย หนีหนีอ๋อ หนีหนี หนีกลับ หนีกลับดิ เมื่อกี้ฉันเดินฝ่าเข้าไป โอ้ นี่ไงเจอแล้ว ผี หนีด่วนด่วน หนีด่วนด่วน เร็ว เฮ้ย ตัน ทำไงอะ อ๋อ ถ้าอยู่ในที่สว่าง มันจะไม่กล้า เฮ้ย เห็นไหมวะ ทำไมมีเสียงฝีเท้ามา เฮ้ย มืด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปต่อไม่ได้ ป้าจับ อ๋อ เข้าใจแล้ว ถ้าฉันอยู่ในที่สว่าง ทุกอย่างจะทำอะไรฉันไม่ได้ เอาละ โอเค ไป แมวน้อย พวกแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ฉันอยู่ที่ ฉันอยู่ อุ้ย ไฟดับ ไฟดับ ต้องรีบหา แสงสว่าง ด่วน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 นี่ นี่ เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย ดับอีกแล้ว ไปต่อ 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 ไอ้นี่มันกลัวแสงสว่าง นี่ ไฟตรงนี้ยังหลอดดีอยู่ นีออนสวิตช์ มาดิ เฮ้ย มาดิ ไม่กลัวเว้ย นี่ มาดิ ฉันอยู่กับแสงสว่าง ไม่กลัวหรอก เอ้า เฮ้ย เอ้า โดนจับ เอาแล้วทำไงอะ มาดิเฮ้ย เอาละไอ้ผี มา แมวฉันแมว9ชีวิต ดูสิว่าจะทำอะไรฉันได้ นี่แน่ไม่ได้หรอก แกจับฉันไม่ทันหรอก โอเคเราควรจะรีบสวนไปปะวะ จังหวะนี้ รอจังหวะเสียงมันเงียบ ไปเลย เฮ้ย เฮ้ย เสียงมันมาว่ะ เฮ้ย ยังไงอะ ตายแบบนี้ เฮ้ย เฮ้ย อยู่เงียบๆอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆเฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย ไม่กล้าเดิน เฮ้ย มันอยู่ตรงนั้น เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ผีนั่น เฮ้ย โอ้ย มันถูกคว้าตัวไป แค่อยู่นิ่งๆก็รอดเหรอวะ เฮ้ย นี่นะ ไม่อีกทีหนึ่ง ตายซะ ว้าฮ่าฮ่าฮ่า ใครอะ นายคือแมวฮีโร่หรือเปล่า ตัวที่ฉันเห็น ใช่เปล่าพวก ฮ่าฮ่า นายคือแมวฮีโร่ คนนั้น นายช่วยชีวิตฉันไว้เหรอเนี่ย โอ้โห และแล้ว แมวฮีโร่ก็ได้ช่วยชีวิตแมวดำไว้ You have completed the demo versions โอเคเขาบอกให้สแกนว่ะ <laughs> โอเคครับ แมวฮีโร่มาช่วยชีวิตแมวเด็กนะ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับเกมนี้นะ แมวดำนะครับ ชื่อเกมอะไรว่าลืมชื่อไปแล้ว โอเค คลิปนี้ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่อง PJIB GAMER ไว้ด้วยนะครับ ใครชอบเกมแนวแบบ puzzle แบบ horror ก็ ลองดูนะ แล้วเดี๋ยวพี่จิ๊บจะลองสแกนดูมันคืออะไรวะ อ๋อ เป็นลิงก์ YouTube นะน้องๆน่าจะเป็นลิงก์ YouTube ของเกมแมวนี่แหละนะ Inky's Sleep Trailer โอเค ก็เป็นตัว trailer ของเกมนี้นะครับผม เอาละ ประมาณนี้ ลากันไปก่อนครับ สำหรับ Inky's Sleep นะ แมวดำ ไปเลยครับ บ๊ายบายจ้า สวัสดีครับ